ทริปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสะพานไม้สะพานมอญที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ อยู่ที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราเดินทางร่วมกับเพจรถไฟจิ๋วนั่นเองนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมมาดูบรรยากาศนะครับ ประวัติความเป็นมาของสะพานมอญครับ ประเพณีวัฒนธรรมของชาวมอญที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างไปชมกันเลยนะครับ
ครับวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาชมความงดงามของสะพานไม้ หรือที่เราเรียกกันว่าสะพานมอญนะครับ ซึ่ง เราก่อสร้างกันโดยฝีมือชาวบ้านนะครับนำโดยทางหลวงพ่ออุตมะนะครับนำการก่อสร้างเพื่อที่จะ ให้สองฝากฝั่งนี้ไปมาหาสู่กันได้นะครับสะพานมอญนี้ตอนนี้ก็ได้ความเสียสละจากทางชาวบ้านช่วย หาต้นไม้ หาตะปูหาอุปกรณ์ต่างๆในการทำสะพานนะครับ ก็ได้ทางหลวงพ่อเป็นวิศวกรโยธา ออกแบบสร้างสะพานนะครับ จะสังเกตได้ว่าความสูงของสะพานเนี่ย ต้นไม้ประมาณ3ต่อนะครับ ตรงจุดที่สูงสุด3ต่อต่อกัน เพื่อที่จะให้มันไปค้ำเป็นคาน รับน้ำหนักของตัวสะพาน แล้วก็น้ำหนักของการ ประชาชนสัญจรไปมาหากันนะครับมันก็ ทำให้เกิดเศรษฐกิจขึ้นมาทำให้เกิดการค้าขายระหว่างกัน ความอลังการนี้มันก็ได้ส่งความยิ่งใหญ่ไปให้ประชาชนทั้งโลกได้เห็นว่าความพยายามของชาวมอญที่จะสร้างสะพานนั้นมันประทับใจ เพราะฉะนั้นคนที่มากาญจนบุรี จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะต้องมาเที่ยวที่สะพานมอญเพื่อที่จะ ได้ชมความอลังการชมความงดงาม แล้วก็ชมความสมานสามัคคีกันของชาวมอญที่สร้างสะพานไม้นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้น สะพานตรงนี้ ก็จะข้ามแม่น้ำลับแลนะครับแม่น้ำลับแลก็จะรวมลงไปที่ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับมีการกั้นเขื่อนวชิราลงกรณ์น้ำก็จะดันขึ้น ระดับน้ำก็ค่อยๆสูงขึ้นครับเขื่อนก็จะปล่อยน้ำลงในช่วงฤดูแล้งน้ำก็จะค่อยลดลงแล้วก็จะเห็นสะพาน ใต้เขื่อนตรงนี้นะครับ ที่ดั้งเดิมแล้วก็จะเป็นตัวอำเภอสังขละบุรีที่อยู่ใต้เขื่อนอำเภอที่เอามาสร้างใหม่ก็จะอยู่บนเขื่อนเพราะว่าดั้งเดิมนั้นยังไม่มีเขื่อน พอเราทำเขื่อนเสร็จก็มีหมู่บ้าน มีวัด มีอำเภอที่จมอยู่ใต้บาดาล เราจะสามารถมาชมความงดงามของวัดของตัวอำเภอของตัวหมู่บ้านได้ในตอนช่วงหน้าแล้งนะครับเรือก็จะพาเราไปชมพาไปนมัสการวัดต่างๆที่เคยเป็นวัดตั้งแต่ยังสมัยยังไม่มีเขื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณ ชาวบ้านขอบคุณประชาชนที่อยู่ บริเวณใต้เขื่อนที่ยอมเสียสละพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น หรือให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวมดีขึ้นเพราะการมีเขื่อนก็ทำให้มันเกิดการชลประทานที่ดี เกิดการผลิตไฟฟ้าให้เราได้ใช้ เกิดการคมนาคมขนส่งต่างๆ สามารถทำได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ คิดจะสร้างเขื่อนนะครับ โดยเฉพาะเลยก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราที่ทรง พระราชดำริ ให้กำหนดการสร้างเขื่อนเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งฤดูน้ำหลากก็น้ำท่วมฤดูน้ำแล้งก็แล้งจะปลูกอะไรก็ไม่ได้จะทำเกษตรกรรมก็ไม่ดี ก็เลยมีเขื่อนที่เป็นตัว เก็บน้ำในช่วงน้ำหลาก เอาน้ำที่เก็บไว้ไปใช้ในช่วงน้ำแล้งอันนี้ก็ทำให้เกิด สภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นถ้าเราสังเกตว่าไปตรงนี้ ไปเรื่อยตามคลองเส้นนี้นะครับ ก็จะไปเป็นชายแดนของไทยกับพม่า ไทยกับพม่า ชายแดนระหว่างไทยกับพม่าก็จะเป็นด่านพระเจดีย์3องค์นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะครับแต่ว่าการคมนาคมขนส่งเราต้องอ้อมไปเพราะเป็นภูเขาซะส่วนมากนะครับแล้วก็เทือกเขาตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับเทือกเขาที่กั้นระหว่างไทย กับพม่าก็มีชื่อว่าเทือกเขาตะนาวศรีนะครับที่เป็นปราการด่านสำคัญระหว่างไทยกับพม่าที่ เป็นกำแพงนะครับกั้นแผ่นดิน สำหรับใครที่จะมา ใช้บริการเรือนะครับก็มีเรือของประชาชนอยู่นี่นะครับไว้คอยบริการ ไม่ว่าจะเป็นไปแบบเป็นหมู่คณะ ไปเดียวนะครับหรือเหมาลำอันนี้ได้หมดเลยราคาก็เป็นกันเองตรงนี้ก็ชาวบ้านเขาก็ดำเนินการด้วยตัวของเขาเองนะครับ ก็มีลักษณะของความปลอดภัยเช่นเสื้อชูชีพเสื้อชูชีพแล้วก็พวกเรือก็ได้รับการตรวจสอบอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีทางหน่วยงานของรัฐบาลภาครัฐหรือเทศบาลอบต.ก็เป็นคนควบคุมดูแลกิจการตรงนี้ โดยเฉพาะเรือพวกแพต่างๆที่เราเห็น นะครับมาดูครับความงดงามของสะพาน สวยงาม อันนี้จะบอกได้เลยว่าแบบ ไม่มีแบบนะครับทำการก่อสร้างโดยไม่มีแบบที่ได้รับการรับรองจากวิศวกรอะไรเป็นนวัตกรรมหรือเป็น ฝีมือจากชาวบ้าน ล้วนๆ 100% แล้วก็นำการก่อสร้างโดยหลวงพ่ออุตตมะนะครับที่ท่านมี สายตายาวไกลมองเห็นอนาคตว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของ ชุมชนแถวนี้นะครับโดยเฉพาะชุมชนมอญ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยหลายๆชุมชนนะครับชุมชนมอญพม่า กะเหรี่ยงนะครับหลายๆชุมชนหลายๆชนเผ่าที่มาอาศัยร่วมกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าอาศัยความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติซึ่งมีอยู่เดิมแล้ว แล้วก็การหาของป่า มาขายในเมืองหลวงนะครับก็มีการขนส่งผ่านหุบเขาผ่านภูเขาแม่น้ำไปก็จะไปถึงบ้านเรา เพราะฉะนั้นการมาตรงนี้ก็ต้อง ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับคือถ้าเราถึงกาญจนบุรีแล้วเนี่ย ถ้าจะมาสังขละบุรีนี่ต้องมีเวลาอย่างน้อยคือ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับระยะทางร่วม200กว่ากิโลเมตรแต่ระยะทาง200กิโลเมตรนี่คือเป็นระยะทางที่ไต่เขามาเรื่อยๆครับมีผ่านหุบเขาผ่านหน้าผาผ่านเขื่อนวชิราลงกรณ์มานะครับก็จะทำให้เกิดความล่าช้าซึ่งมันไม่ต่างมันต่างจากถนนปกตินะครับ200กิโลเมตรอยู่แต่ว่า200กิโลเมตรบนภูเขา ตรงนี้ก็ผมก็อยากเชิญชวนนะครับเชิญชวน เพื่อนๆที่ ได้เห็นได้ฟังวันนี้อยากเชิญชวนให้มาชมความงดงามของสะพานไม้หรือว่าสะพานมอญ เพราะว่า เราจะได้เห็นว่าความพยายามของคนสมัยก่อนที่อยากให้มันมีการขนส่ง ไปมาหาสู่กันให้มันสะดวกสบายง่ายขึ้นนะครับจากเดิมต้องใช้แพหรือใช้เรือ ก็ขนได้น้อยใช้เวลาเยอะความปลอดภัยต่ำพอมีสะพานก็ความปลอดภัยสูงขึ้นแล้วก็ขนได้เยอะไปมาหาสู่กันก็ง่ายนะครับ ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับมาประทับใจไหม
ประทับใจมากครับบรรยากาศดีมากครับผม
<laughs> ประทับใจตอนเช้าก็จะเป็นทะเลหมอกตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกตรงนี้ หนาเลยนะครับทะเลหมอกหนาเลยตรงนี้ สายๆมาหมอกก็จะค่อยๆจางไปแต่ยังในภูเขาก็ยังมีอยู่ในภูเขาเราก็ยังมีให้เห็น ตรงนี้นะไม่ใช่พื้นดินนะครับเห็นหญ้าเห็นอะไรเกิดนี่คือแพเลยนะครับมีแพมีจุดถ่ายรูป เป็นท่าเรือไปในตัวนะครับ แพนี่ก็เป็นแพที่แพไม้ไผ่ ชาวบ้านก็พากันหามารวมๆกันแล้วก็มามัดเป็นกอไม้ไผ่ก็จะมีอากาศอยู่ข้างในก็สามารถลอยตัวได้ ก็เลยเป็นแพให้ชาวบ้านได้เอาเรือมาจอดให้ประชาชนได้ขึ้นด้วยความปลอดภัยถ้าจะมาจอดตามตลิ่งอย่างนี้มันก็ ขึ้นลำบากนะครับเพราะว่ามันเป็นโคลนเป็นดินไปแล้วก็มันไม่ได้ปรับขึ้นลงตามน้ำเหมือนอย่างกับแพนี้คือน้ำขึ้นก็ขึ้นตามน้ำลงก็ลงตามสังเกตได้เลยครับเห็นไหมน้ำขึ้นสูงสุดเราจะเห็นขอบขาวๆนั่นแหละครับระดับน้ำสูงมากสูงกว่าตรงนี้สูงกว่าที่เรายืนตรงนี้ ครับระดับน้ำ สูงท่วมไปหมดแล้วตรงนี้ เป็นตลิ่งรถนี้ก็ไม่มีจอด ครับในขอบสะพานเนาะ ปริมาณน้ำที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ทำได้ค่อนข้างเป็นปริมาณน้ำที่ปริมาณมาก ซึ่ง มากระดับต้นๆของประเทศนะครับเขื่อนหลักๆก็มีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์และก็เขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนวชิราลงกรณ์ก็มีชื่อ ตั้งชื่อตามรัชกาลที่10นะครับในหลวงรัชกาลที่10วชิราลงกรณ์ตรงนี้ อลังการอลังการอยากเชิญชวนมา
โอเคครับผม
<laughs> อยากให้มาชมอยากให้มาชมด้วยสายตาบางทีการมองผ่านหน้าจอโทรศัพท์จอทีวีมันไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างที่เราได้เจอแบบด้วยตัวเป็นๆได้มาเห็นวัฒนธรรมการใส่บาตรได้มาเห็นวัฒนธรรมการแต่งกายการแต่งตัวการทาแป้งพวกนี้ก็จะซึมซับบรรยากาศของความ เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของบริบทชุมชนท้องถิ่นของที่นี่ ครับซึ่งมันก็ เป็นความงดงามของวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนคงจะไม่ได้พบเจอกันง่ายๆถ้าไม่ได้มาที่นี่ ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผม
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค